วันนี้เราจะมา รีวิวกล้อง Insta สามหกศูนย์ เป็นกล้อง Action Camera ถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศารอบตัว พัฒนาจาก เอ็กซ์ สาม แบตอึดขึ้น จอกว้างขึ้น แล้วก็ถ่ายละเอียดได้ถึง แปด เค ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ ตัวนี้ จบเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย มันสามารถเก็บภาพ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าภาพเหตุการณ์ที่ขณะถ่ายทำเนี่ย มันจะหลุดจากเฟรมนี้ สามารถเลือกรีเฟรมได้ รอบตัว ไม่ต้องกังวล จะเป็นทั้งมือโปรหรือมือสมัครเล่น เราสามารถเก็บได้หมด มุมมองภาพที่แปลกๆ แนะนำตัวนี้ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง เรามาเปิดกล่องดูกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างในก็จะเป็นนี้ เปิดยากหน่อย ข้างในก็จะมาแบบนี้ ได้ตัวกล้อง หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ มีเลนส์สองด้าน พื้นผิวก็จะเป็น ให้จับถนัดมือเลย เพราะมันเป็นกล้องแอคชั่น เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้งานสมบุกสมบันได้เลย ตูดก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ สำหรับใส่ไม้เซลฟี่ ตัวนี้ จอด้านหลังใหญ่ ใหญ่ขึ้น ก็จะมีอะไร มีกล่อง กล่องมี คู่มือ ข้างในก็จะมี เขาจะแถมเคส เคสกันร้อน ระบายความร้อน ของเจ้าตัวกล้องนี้ แล้วก็ เลนส์การ์ด เลนส์การ์ดสองด้าน สองเลน เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูว่ามันใช้ยังไง แล้วก็ซอง อ่ะเดี๋ยวมาสรุปว่ากล้องตัวนี้มันใช้งานอเนกประสงค์ยังไง มันเหมาะสำหรับคนเล่นกีฬา หรือท่องเที่ยว พวกที่ถ่ายทำคลิปสั้นๆอะไรพวกนี้ มันสามารถ ตอบโจทย์ตัวนี้ได้ มันจะได้มุมมองภาพ ที่แปลกๆหรือมุมสูงเหมือนโดรน ตัวเนี้ย โหมดในใน ในเครื่องนี้ ก็มีหลายๆโหมดให้เรียนรู้ตัวเนี้ย สะดวกการใช้งาน มี Shot Lab ผมชอบ Shot Lab เพราะมันจะมีไกด์ให้เราว่าเราจะถ่ายแบบไหนยังไงจะได้ภาพแบบไหน ต้องตั้งกล้องยังไงเนี่ยตัวเนี้ยมีลูกเล่นเนี่ยมีระบบ เอ ไอ มีสั่งงานด้วยเสียงเลยนะตัวเนี้ย ลองไปศึกษาดูครับเพราะมันเยอะมากผมพูดก็ไม่หมดรายละเอียดตัวนี้ ถ้าไงเพื่อนสนใจก็ ลองกดตะกร้าแล้วสั่งซื้อ ผมแนะนำตัวนี้